ชมบรรยากาศใส่ด่างกินปีใหม่ครับพี่น้อง
เอาปลาเผามันบ่
อยู่หน้าพ่อมานี่ครับผมครับที่สมควรลง
เอออยากลงอยากลงอย่าง
จากโลแน่ควันจากโลแน่นี่
ครับผมใส่แว่นตาดำหมดเลยครับพี่น้องผมโอ้ย
อย่างสดไปเนาะไปตั้งใจมาลง
เออ
สวยรู้ว่าท่านเพิ่นว่า
เลยตั้งใจพาไว้แล้ว แย่งเสียไว้เอา
ได้ปลาได้บ่ได้หน่อยได้ครับ ผมประมาณสามโลสี่โลละครับ
ไอ้ควันเอา
ปลาเลยไปบ้าบ้าตื้นความอยู่เตียงนอน
เบิ่งเอาครับผมใส่แว่นตาไล่ปลาครับ
งุ้มมาเลยพี่
ผมเข้าด่างครับพี่น้อง
เอาผมมาอย่าเพิ่งลงหาไอ้เบียร์ยังหมดแค่เครื่องก่อนยังขึ้นมา
ปลากระบูกระเพี้ยนก็ได้ครับปลานิ่นปลาบูก็ได้ครับพี่น้อง
นี่บ่หลังไฟตุ้ม
ร้อยยี่สิบ
กับนายวิมลครับพอดีบรรยากาศบ่บ่หนาวปานใดครับพี่น้องเบิ่งเวลาเพิ่นกู้ครับพี่น้องเอ้ยซ้ำถิ่มแล้วครับผม
ได้แล้วเนาะเบิ่งระดับใด เห็นบ่นี่นั่งอยู่นี่เฮาเนี่ย
ได้ญาติไปซื้อแทนเพิ่นอยู่ครับ พี่น้องเอ้ย
ได้ปลาบูปลาปลาบูตัวมักพอดีอยู่
ใส่ได้ แต่ว่าอั่นยามกูด่างครับบัดนี้
เออปลาบู ตัวมักพอดีเลยนี่มา
เบิ่งเอาโลดครับพี่น้องบัดนี้
เออ พูดครับผมบุญครับผมบุญโอ้บุญครับ
ด่างเพิ่นครับ ซ้ำถิ่มแล้วครับป่าตองครับมึงดูหุ่น้
มาทานบ่ครับผมบุญโอ ยครับผมใส่ดังเลยแล้ว ว่าในไอ้บัดนี้ผู้ใดเอารับผิดชอบ
ใส่แล้วถิ่มพร้อมครับพี่น้อง
เสี้ยนดังเขา
ไอ้กวนนั่นเนาะ
กู้แท้ ที่นะครับเสี้ยนดัง
โอ้ผมจับบ่ได้เด้อ
มูนุยปุยได้ครับด่างตัวนี้คือบ่เอาแล้วได้ครับ ผมคุณครับ
นี่กวนจะว่าสั่ง ขอสั่ง อันนี้ซื้อให้ไม่แล้วแล้ววะ